สวัสดีครับ เอ็น อาร์ Auto Fiber สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ชุดแอร์แขวนนะครับ แอร์แขวน พร้อมหลังคาครับทรงสูง คือคือลูกค้ามีหลังคามาแล้วครับ แต่ว่ามันสภาพเก่าคือภายในแต่ไม่ได้ทำสีให้นะครับ คือทางร้านจะ ทางร้านจะ คือทางร้านรับในเรื่องเปลี่ยน ภายในก็คือบุหนังใหม่ครับ แล้วก็ยกลงมาถอดชิ้นส่วนทั้งหมด แล้วก็ เอ่อเอามาล้างกระจกใหม่ แล้วก็ บุหนังภายในใหม่นะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มในเรื่องแอร์แขวนนะครับ แล้วก็สั่งเบาะเป็นชุด ปูพื้นนะครับ พิเศษนะครับ มันถือว่าอันนี้คือ คืองานแรกครับ คือไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในเรื่อง ในเรื่องทำเบาะที่แบบปูพื้นนะฮะ แล้วก็คือมาตรฐานทั่วไปเนี่ยเขาทำประมาณที่ ที่สองนิ้วนะครับ ที่สองนิ้วแต่ว่ารถ ลูกค้าสั่งพิเศษว่าขอเป็นสามนิ้วได้ไหม ถ้าสามนิ้วราคามันก็สูงมานะครับ ก็เป็นพื้นปูนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ นี่คือภายในนะครับ เป็น เป็นเบาะปูพื้นนะฮะ พิเศษอีกทีนึงคือว่าลูกค้า ให้ให้ทำเป็น ทำเป็นหกชิ้นนะครับ ทำเป็นหกชิ้น หกชิ้นแยกชิ้นนะฮะเพื่อจะได้ยกง่ายนี่ครับ แยกเป็นหกชิ้นนะฮะความหนาก็อยู่ที่สามนิ้วครับ สามนิ้วแล้วก็ทำแบบเข้ารูปนะฮะวัดพิเศษ ก็อันนี้ช่างที่ตัดเขาก็มาวัดหน้างานนะฮะ แล้วก็ในเซตนี้ลูกค้าให้ทำเป็น รถนั่งนะครับ แบบสะดวกสบาย ก็คือมีมีแอร์ครับ แอร์แขวน แครีบอยอะฮะคือผม ตอนที่เอามาลงลงมาทำบุหนังใหม่นะครับ เอามาบุหนังใหม่ก็ เชื่อมน็อตเพื่อจะแขวนแอร์นะครับคือเราไม่ได้เจาะทะลุนะฮะ เราทำน็อตเราก็เชื่อมไฟเบอร์เข้าไป แล้วก็ให้เป็นแอร์แขวนด้านบน แล้วก็ที่สำคัญนะตรงนี้ตรงที่แอร์ขึ้นเนี่ยบางที่เขาก็เจาะนะครับ แต่ร้านก็ดูแล้วมันพอขึ้นมาได้ก็ทำขึ้นมาครับ นี่ครับท่อร้อยขึ้นมาช่องว่างระหว่างรถนะครับ รถเป็นรถดราก้อนอายนะครับดราก้อนอายแล้วก็ ลูกค้าบอกว่าอยาก เพิ่มเป็นกระจกบานเลื่อนจะได้ สนทนากันระหว่างเดินทางนะครับ สนทนากันระหว่างเดินทางแล้วก็สามารถเลื่อนคุยกันได้ ก็แอร์แขวนเป็นแอร์สีเทานะครับของ Carryboy ก็มีสี่ช่องนะครับ ผมจะให้ปรับเป็น high ไว้นะครับเพื่อจะได้ เออคนขับจะได้เปิดได้เลยแล้วก็เย็น แต่วิทยุเดี๋ยวก็ต่อพอดีรถวิทยุเดิมมาก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลอง แต่ว่าจะลองต่อทิ้งไว้ให้นะฮะเผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วสามารถต่อใช้งานได้เลย นี่ครับภายใน ก็ไฟนีออนผมก็ใส่ใหม่ให้นะครับไฟนีออน ไฟนีออนก็ได้เพิ่มแสงสว่าง แล้วก็ ทั้งหมดก็มีแอร์แขวนนะครับ ใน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 รถคันนี้แอร์แขวน แล้วก็กระจกบานสไลด์ทะลุถึงกัน แล้วก็พิเศษก็คือว่าเบาะ เบาะปูพื้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสั่ง สั่งตัดพิเศษสามนิ้วนะฮะคือมาตรฐาน ก็จะเป็นแค่แค่แค่สองนิ้วนะฮะหรือว่าสองนิ้วครึ่ง อันนี้ถือว่าช่างก็บอกว่า คือปกติก็ไม่ได้ทำนะก็คือที่ทำพิเศษให้ ทำพิเศษให้นะครับ ทำพิเศษให้สามนิ้ว ก็คือตามที่ลูกค้าต้องการ แต่ว่าราคามันจะสูงกว่าปกติไปหน่อยนะครับ ข้างนอกจะมืดนะฮะข้างในก็จะสว่างมองทะลุไปข้างนอกครับฟิล์มสีดำฟิล์มดำนะครับ คือข้างนอกมองมามองเข้ามาก็จะดำแต่ว่าเรามองจาก ข้างในออกไปก็จะ สว่างนะครับนี่ครับตาม ตามที่ที่วิดีโอ ดูนะฮะ มืดข้างนอกแต่ข้างในสว่างนะครับฟิล์ม ก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆด้านข้างนะครับหลังจากเรา ติดตั้งเสร็จแล้วนี่นี่ผมก็ล้างเสร็จการล้างก็คือว่าการทดลองเรื่อง เช็ครั่วซึมด้วยนะครับ ครับแอร์แขวนนะครับ แอร์แขวนแครีบอย ทีนี้เรามาดูในเรื่อง รายละเอียดของแอร์นะครับของ Dragon Eye เดี๋ยวต้องเปิดฝากระโปรงหน้า Dragon Eye กับมังกรทองน่าจะเป็น section เดียวกันนะครับนี่คือสวิตช์แอร์นะครับสวิตช์แอร์ เดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงหน้าในการต่อเชื่อมนะครับของแอร์ ของแอร์ต่อพ่วงหลังนะครับของแครีบอย เอ่อไม่ต้องเปลี่ยนคอมนะครับบางคนก็บอกว่าต้องเปลี่ยนคอมไหมแต่ก็ต้องดูกำลังนะฮะการที่เปลี่ยนคอมต้องหมายหมายถึงว่าคอมเก่าเดิมเนี่ยมีสภาพที่เสียมาแล้ว เดี๋ยวนะครับผมเปิดฝากระโปรงก่อน ขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ ISUZU เพื่อจะมาดู ภายใน เพื่อจะมาดูภายในมือเดียวนะครับขอขออภัย ขออภัยครับอึ๊บนี่คือภายในของ ดราก้อนนะครับแป๊บนึงเสียบขากล้องก่อนครับ เสียบขากล้องก่อน หาที่เสียบก่อนเนาะ โอเค ก็แก๊กๆนะครับ คือเราไม่มีการตัดต่อนะครับในเรื่องของการนำเสนอวิดีโอ ก็มาไล่ดูที่สายไฟก่อนครับนี่ครับ สายไฟก็มีฟิวส์สองตัวฟิวส์นี้จะมีฟิวส์ของพัดลมหน้าครับ แล้วก็แล้วก็ของของแอร์ด้านหลังก็จะมีรีเลย์รีเลย์จะเป็นตัวเอ่อป้องกันแล้วก็จ่ายไฟสม่ำเสมอนะครับถ้า ถ้าไฟมามากไปแรงไปอะไรก็มันก็จะตัดอัตโนมัตินะฮะในเรื่องของหน้าที่ของรีเลย์นะครับ ก็คือตัวป้องกันไฟด้วยครับแล้วก็ทำให้ไฟ จ่ายสม่ำเสมอ แล้วก็นี่ครับสามทาง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อข้อต่อที่หายากในในร้านแอร์ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าหายากครับต้องเป็นร้านใหญ่ๆซึ่งไอตัวเล็กของ ตัวแรงตัวร้อนนะฮะแรงดันมันจะตัว เกลียวมันจะเล็กกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียว เกลียวละเอียดผิดปกติก็จะมีการต่อพ่วงนะครับ อันนี้คือสามทางทองแดงนะครับที่จะ แยกไปเลี้ยงด้านหลังนะครับของแอร์ แล้วก็ เดี๋ยวนะเปิดดู เปิดดูกระจังให้ดูพัดลมก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ ครับแล้วก็นี่คือพัดลมด้านหน้าที่ผมเอ่อเพิ่มเติมเข้ามาพัดลมตัวนี้จะเป็นตัวช่วยระบายในเรื่องคอยร้อนด้านหน้านะครับ เหมือนกับว่ารถจอดกับที่เนี่ยมันก็จำลองรถวิ่งนะฮะลมมันจะ ช่วยให้แอร์มันไม่ร้อนมาก อันนี้คือวาล์ว วาล์วของของน้ำยาแอร์ ซึ่งมากับรถแต่นี่คือพัดลมครับที่เราต่อ ต่อเพิ่มเติมเข้ามาครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้จะมามาในชุดของแอร์แขวนนะครับของแครีบอย อ๋อนี่ครับสายไฟนี่ครับสายที่ผมผ่าน เดินเข้ามา แล้วก็มาหาที่ตัว เอ่อ รีเลย์ครับไปเลี้ยงแล้วก็อันนี้คือสายไฟ ที่ผมต่อร่วมกับคอมนะฮะ คือถ้าคอมทำงานเมื่อไหร่ก็พัดลมด้านหน้าก็ทำงานพร้อมกันนะฮะ ถ้าพัดลม ถ้าถ้าคอมของแอร์ตัด พัดลมหน้าก็ตัดด้วยนะครับนี่คือคอมแอร์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าดูกำลังแล้วมันได้ครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็อยากให้ลูกค้าไปลองใช้งานก่อนถ้ามันไม่เย็นจริงๆค่อยไปเปลี่ยนคอมนะครับ ที่ผ่านๆมาก็มีแต่คำถามว่าเปลี่ยนคอมเปลี่ยนคอมไหม ไม่ ที่ทำมาก็ไม่เคยได้เปลี่ยนครับทำมาสิบกว่าปีแล้ว ก็เว้นจากลูกค้าบางเจ้าที่มีสภาพ เอ่อแอร์แย่มาแล้ว เขาก็ต้องต้องต้องเปลี่ยนนะฮะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ดูกำลัง ของของการใช้งานนะฮะ ลูกค้าที่คิดว่าจะเปลี่ยนคอมผมอยากให้ติดตั้งแอร์ไปก่อนค่อยไปพิจารณาใช้งานก่อน ถ้าดูแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆค่อยไปเปลี่ยนนะฮะ แต่ที่ทำทำมาจะไม่มีลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยน เว้นแต่จากเขา เอ่อแอร์มีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาติดแอร์พอดี ก็ คงจะเข้าใจผิดเหมารวมว่าเป็นเพราะแอร์หลังอะไรประมาณนี้ครับ มันจังหวะของรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ การใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วหรือว่ารถมือสองมาก่อนหน้านี้ ก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดลองเอ่อเปิดแอร์ทำงานนะครับว่ายังไง ทีนี้เดี๋ยวนะผมมาไล่อีกทีนึงก็เป็นความรู้กันไปครับยาวหน่อยในเรื่องเอ่อวิดีโอ ก็คือที่สามทางก็คืออันนี้คือท่อท่อเย็นนะฮะแล้วก็ท่อร้อนผมก็เดินลงไปพอดีผมยึดตรงนี้เพื่อให้ไม่ให้ไม่ให้สายตรงนี้มันสั่นนะฮะ ดูพิจารณาแล้วถึงมันจะไม่ ไม่สั่นแต่ว่ายึดไว้ให้มันสบายใจดีกว่าครับเวลารถวิ่งนะครับเพราะว่ารถยุคก่อนเนี่ยมันจะแรงสั่นสะเทือนมันจะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับท่อมันจะ วิ่งไปข้างล่างนะครับตัวนี้ก็คือพ่วงต่อไปด้านหลังอันนี้คือมาจากคอมนะฮะ มาจากคอมแล้วก็วิ่งมานี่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 แล้วก็เอ่อไปจ่ายด้านในแล้วก็สามทางก็จะแยกมาไปส่งข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้างล่างมีอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน ครับนี่คือตัว solenoid ที่ที่วิ่งมา จากหน้าห้องเครื่องนะครับเป็นเป็นตัวร้อนนะฮะ เป็นตัวกองกอง แรงแรงดันนะฮะ แรงดันของแอร์ solenoid ฮะตัวนี้คืออันนี้คือไม่ได้มาในชุดแอร์นะครับทางร้านต้องมาจัดเพิ่มเติมต่างหาก ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วมันจะมีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้คือทางร้านจัดเพิ่มในเรื่องของ solenoid นะครับสามทางนะฮะซึ่งในชุดแอร์เนี่ยมาจากแคลิบอยจะไม่มีมา ทางช่างหรือว่าทางร้านแต่ละที่ต้อง ต้องเป็นฝ่ายจัดหามานะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือที่ใช้เวลาคือการเดินท่อนะครับ เดินท่อร้อนเพราะว่ามันจะบาง ต้องเดินแล้วก็ระวังรัดอย่าให้มีแรงสั่นแล้วก็ตรงที่คิดว่าจะเสียดเสียดสีกับเหล็กนะฮะผมจะใช้ ตัวท่อพลาสติกหุ้มเพื่อจะกันการเสียดสีของท่อนะฮะมันจะได้ไม่เกิดการรั่วซึมได้ นี่ครับเราก็ไล่ดูจากท่อว่า ท่อเนี่ยมันมีโอกาสไปเบียดกับเหล็กตรงไหนบ้างแล้วก็เราค่อย ไปกันนะฮะนี่ครับ อันนี้คือเราจะไม่ให้ไปเสียดสีนะครับจะเกิดให้เกิดช่องว่าง แล้วก็ให้มัน คู่กับ ท่อใหญ่ไว้ คือพยายามท่อ ท่อขาวเนี่ยพยายามอย่าให้มีการไปเสียดสีกับ ตัวถังรถนะฮะคือเวลารถวิ่งเนี่ยเสียดสีไปเสียดสีมาถ้ามันรั่วซึมเนี่ยโอกาสเช็คหายากครับ นี่ก็ชุดสายไฟขึ้นแล้วก็นี่คือท่อน้ำทิ้งนะฮะเวลา ท่อน้ำแอร์นะครับของข้างหลังไหลลงมา อันนี้คือ พามาดูเรื่องรายละเอียด แอร์หลังของที่จะติดดราก้อนอายตอนเดียวนะฮะดราก้อนอายกับมังกรทองก็ ก็ body เดียวกันนะฮะภาพรวม ทีนี้เรามาดู การทำงานของมันนะฮะลองสตาร์ทสตาร์ทเครื่องก่อน ครับ นี่คือหน้าตาของแอร์แขวนนะครับของ แครีบอย ติดตั้งกับ Dragon Eye นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเป็นติดเครื่องก่อนนะครับทดลองให้ให้ดูครับ ครับผมจะติดเครื่องก่อนนะครับ ก็ตัวนี้แอร์เวลาจอดเนี่ยพฤติกรรมบางคนก็จอดเลยไม่ต้องปิดแอร์ แต่บางคนก็ดีครับก็คือจอดรถปุ๊บปิดแอร์เลยผมว่ามันดีกว่านะครับดีกว่า ปิดปุ๊บแอร์ยังไม่ได้ปิดเลยเวลาจอดรถนิ่งๆนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อนนะครับ ผมก็เปิด high ไว้ก่อน ถ้ามันเย็นแล้วค่อยไปเบาแล้วครับมาเร่งไว้ก่อน แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็จะเปิดแอร์หลังครับให้คนข้างหลัง เอ่อได้ได้ ได้เย็นด้วยกัน แอร์หลังเนี่ยผมแนะนำว่าเปิดยิ่งเปิดบ่อยยิ่งดีครับถ้าไม่เปิดจริงๆอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับมันจะได้ไม่ไม่เกิดการอุดตันของระบบการจ่ายน้ำยาแอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมเปิดหลังแล้วครับนี่ครับฟังเสียงแอร์ด้านหลังครับ แอร์ด้านหลัง เดี๋ยวผมปิดปิดฝาท้ายของหลังคาก่อนนะครับเดี๋ยว นะครับมันจะได้ทำงานร่วมกันแอร์มันจะได้ไม่ทำงานหนักแล้วก็มันจะได้ตัดถ้ามันเย็นเย็นได้ตัวมันก็จะตัดเองนะครับในเรื่องของเอ่อคอมด้านหน้านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับแอร์หลังเสียงแอร์ดังนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดไฟนีออนก่อน ไฟนีออนในห้องเก็บนะครับ มืดหน่อย ก็ผมเปิดที่ high ไว้นะครับนี่เสียงแอร์ออกมา แอร์ตัวกลางผมให้ให้ให้ยิงลงข้างล่างใกล้ๆนี้ครับ แอร์ตัวกลางเนี่ยสองสองช่องกลางเนี่ยผมให้ยิงไปข้างหลัง ก็คือสองข้างผมให้ยิงลงแล้วแต่ว่าคนใช้งานจะจัดนะฮะ นี่ครับเสียงแอร์ ตอนนี้คือเริ่มเริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้ว ถ้ารถยิ่งยิ่งวิ่งระยะไกลเท่าไหร่โอ้ยิ่งเย็นฉ่ำเลยครับ สวิตช์ตัวนี้ผมแนะนำให้เปิด high ไว้นะครับ ไม่อยากให้ให้มีการปรับ ก็คือไอ้สวิตช์นี้เป็นการปรับลมนะฮะปรับพัดลมเฉยๆไอ้ความเย็นอะไรอยู่ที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 ่ด้านหน้าครับเป็นคนปรับครับนะครับ ด้านหน้าคนขับเป็นคนปรับ ครับ นี่ครับ ตรงสวิตช์ด้านหน้าครับเป็นคนปรับ เย็นไม่เย็นข้างหลังการปรับสวิตช์ก็แค่แค่ปรับพัดลมให้ให้แรงกับเบานะฮะไอ้สวิตช์ด้านหลังนี่นะฮะ ข้างหน้าก็จะมีตัวปรับพัดลมแล้วก็ปรับความเย็นอุณหภูมินะฮะมีสองสวิตช์นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยคนขับเป็นคน จะจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับต้องให้เป็นคนขับเป็นคนควบคุม ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ก่อนที่จะจบคลิป เอาแอร์ของ ของดราก้อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ แอร์ของแครีบอยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ว่าทำงานยังไง ครับ นี่คือ พัดลมนะฮะ พัดลม ตอนนี้คอมทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มสตาร์ท ก็ใช้ใช้ระยะเวลาระยะระยะหนึ่ง ถ้าถ้าพัดลมหยุดแสดงว่าคอมนั้นตัดไปด้วยครับ นั่นคืออุณหภูมิในห้องโดยสาร ก็ เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ นี่ครับ พัดลมหน้าทำงานนะครับเสียงพัดลมนะครับ คอมก็จะทำงาน ก็ถ้าคอมตัดเมื่อไหร่ก็ พัดลมหน้าก็ตัดด้วยนะครับ ก็ถ้ามันเย็นฉ่ำนี่ครับท่อท่อเย็นก็เกิดความชื้นเย็นออกมาแล้วครับนี่ครับ เย็นแล้วครับที่คอย นี่ครับ ข้อหลังก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เนี่ย จับดูแล้วเย็นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวก็เกิดความชื้นนะฮะสักระยะหนึ่ง ครับก็ รอ สักพักหนึ่งเดี๋ยว ถ้าแอร์ในห้องโดยสารได้อุณหภูมิที่มัน คงที่แล้ว แอร์ก็จะตัดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตาแมวนะครับ ในเรื่องดูน้ำยาแอร์ ถ้ามันขุ่นๆก็คือน้ำยาจะวิ่งเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันตัดปุ๊บเนี่ยน้ำยาตัวนี้จะจะใสปิ้งเลย อันนี้คือเป็นเป็นการวิ่งของน้ำยาแอร์นะครับ ในในตัวเอ่อเขาเรียกว่า ไดเออร์นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าไดเออร์เดี๋ยวนะครับ ก็สักระยะนะครับ เพิ่งติดเครื่อง อุณหภูมิห้องโดยสารยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ครับ เมื่อนี่ครับตอนตอนที่คอมมันตัดนะฮะนี่ครับ มันจะใสนะครับ ตรงตาแมวนะครับ นี่ครับ พอ พอคอมทำงานนะครับน้ำยาก็จะเริ่มวิ่งนะครับ น้ำยาก็จะเริ่มวิ่ง น้ำยาวิ่งแล้วครับ ถ้าถ้า คอมตัด น้ำยาก็จะ ไม่วิ่งนะครับ นะครับคอมตัดปุ๊บ มันจะใสเลยครับ พอคอมทำงานครับ พัดลมทำงาน นี่ครับพัดลมถ้าคอมตัด พัดลมก็หยุดน้ำยาก็หยุดวิ่งเลยครับ ถ้าถ้าคอมตัดพัดลมหยุดครับ ก็คงต้องจบรีวิว แอร์แขวน รถเอ่อดราก้อนอายมังกรทอง เอ่อเพียงเท่านี้นะครับ ก็รีวิวผลงานร้าน เอ็น อาร์ Auto Fiber ครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มารับชมแล้วก็ ถือว่าให้ความรู้กันนะฮะ ในเรื่องเอ่อแอร์แขวนแล้วก็ ภาพรีวิวของเรื่องหลังคาเบาะอะไรเงี้ยเป็นวิทยาทานให้ได้รับชมนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามา รับชมผลงานร้าน เอ็น อาร์ Auto Fiber สวัสดีครับสวัสดีครับ